พาไปดูที่ภูเขียวชัยภูมิกันหน่อยค่ะแม่ค้าคนหนึ่งที่ ตั้งร้านขายของอยู่จุดเดิมอยู่ทุกวันมันเป็นตลาดนัดคนเดินนะคะแต่วันนั้นเธอไม่รู้เลยว่ามันจะถึงคราวเคราะห์
ครับ
ที่ฝาท่อระบายน้ำที่เธอยืนอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะพังถล่มแบบนี้ค่ะ
อุ๊ยโอ้โฮ
อ่ะวนคลิปให้ดูอีกรอบ สามเมตรนะคะท่อนี้ล่วงลงไปอ่ะแล้วเห็นจังหวะที่คุณสิริวัล พรุบลงไปเนี่ยเพราะว่าฝาฝาท่อมันแตกเนี่ยนะคะ
ครับ ฝาปูนอะ
แขนเออแขนซ้ายเธอกระแทกกับขอบนั้นน่ะเต็มเต็มเลยอ่ะเจ้าตัวแบบ
โอ้โฮ แล้วเป็นเหลี่ยมด้วยนะ
เจ็บมากนะคะ
อื้อฮือ
นี่คือตลาดคนเดินภูเขียวค่ะอยู่หน้าบ้านของเจ้าของคลิปค่ะตลาดนัดมีทุกวันพุธนะคะตอนที่เกิดเหตุก็คือหกโมงเย็นของวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาคุณสิริวัลหานเวียงค่ะแม่ค้าสาววัยสามสิบสองปีเธอบอกว่าก็ขายของตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วยืนบนฝาท่อปูนเนี่ยมาตลอดเลยไม่เคยสังเกตว่าฝาท่อมันชำรุดคือมันเป็นฝาปูนอ่ะมันดูแน่นหนาเนาะแล้วมันมันสังเกตรอยร้าวยากด้วยอะค่ะสีมันเข้มๆอย่างนั้นน่ะวันเกิดเหตุจังหวะนั้นเธอก็รับว่าก็คือยืนอยู่ตรงจุดเดิมที่เคยยืนมาทุกวันน่ะไม่ทันไรฝาท่อก็แตกพังยุบตัวเธอเนี่ยร่วงลงไปในท่อระบายน้ำที่มีความลึกกว่าสามเมตร
ครับ ครับ
แต่เคราะห์ดีว่าร่วงลงไปแล้วชาวบ้านน่ะ ช่วยเธอขึ้นมาแบบทุลักทุเลหน่อยแล้วถามว่าบาดเจ็บตรงไหนบ้างพี่คะคุณสิริวัลบอกเจ็บซี่โครงซ้ายสุดๆเลยอ่ะมันเป็นมุมที่เธอกระแทกตรงขอบไงคะเห็นไหมคะจังหวะที่ลงเนี่ยแล้วก็ช้ำไปหมดเลยนะ
อืม
พอดีตรงนั้นก็ขายของเป็นประจำค่ะ
คะด้านซ้ายของร่างกาย ทาง
พอดีก็อยู่แถวนั้นเป็นประจำ
เทศบาลค่ะ เทศบาลตำบลภูเขียวหนึ่งมาซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำเรียบร้อยละเอาฝาใหม่มาใส่แทนฝาท่ออันเก่าที่ชำรุดพังไป
ก็ไม่คิดว่ามันจะ ชำรุดหรืออะไร
หลังจากที่เกิดเหตุได้วันเดียวยกมาเลยมันไงฝาใหม่ สีสันขาวสะอาดมาเลยเนี่ยนะคะ เออเป็นฝาปูนเหมือนกันซ่อมแล้วซ่อมแล้วนะคะส่วนอาการบาดเจ็บของคุณสิริวัลเทศบาลก็มาเยี่ยมเหมือนกันตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยแล้วก็ให้ค่ายารักษาเบื้องต้น
ครับ
หนึ่งพัน บาท
อา
นะคะหลังจากนี้เทศบาลบอกว่าก็จะรับผิดชอบเยียวยาตลอดจนกว่าอาการจะหายดี
พอดีตรงนั้นก็ขายของเป็นประจำค่ะ พอดีก็อยู่แถวนั้นเป็นประจำ
คุณสิริวัลบอกว่าอยากจะฝากประชาชนอย่าชะล่าใจเหมือนเธอ
ก็ไม่คิดว่ามันจะ ชำรุดหรืออะไร
แกยังเจ็บแขนอยู่เลยเนี่ยคลำเอามือคลำแขนน่ะ
บางคนน่ะ แค่ระวังเฉพาะพวกฝาตะแกรงเหล็ก
ประมาณสองเมตรครึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นฝาปูนก็จะคิดว่ามันแข็งแรงแน่นหนากว่าเหมือน
สามเมตรได้ ซี่โครงซ้าย
อืม
เธอ
ค่ะ แล้วก็มีช้ำด้านซ้ายค่ะ
ที่ไม่คิดว่ามันจะแตกลงไปง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ได้ไปหาหมอหรือว่าไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ไปพอดีตอนนั้นก็ขายของเป็นประจำค่ะ พอดีก็อยู่แถวนั้นเป็นประจำ ก็ไม่คิดว่ามันจะชำรุดหรืออะไรค่ะ ประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรได้ค่ะ
สองเมตรครึ่งสามเมตรแล้วเจ็บเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ซี่โครงซ้ายค่ะ แล้วก็มีช้ำด้านซ้ายค่ะ ถ้าจะขึ้นไปก็ดูให้ดีก่อนค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้
อืม
เพราะว่าน้ำด้านแรงด้านล่างมันแรงมากค่ะ ถ้าเป็นเด็กอาจจะพัดได้
ก็ อาจจะไม่โชคดีเหมือนคุณสิริวัลนะคะที่จังหวะลงเนี่ยคือเธอเจ็บด้านซ้ายแหละเพราะมันกระแทกใช่ไหม
ครับ
แต่ดีกว่าศีรษะกระแทกนะและยังโชคดีที่ข้างล่างมันไม่มีอะไรแหลมๆที่เธอ
อืม ไม่มีอะไรมาเสียบอะ
เออเธอตกลงไปสามเมตรแล้วมีคนเห็นด้วยนะคะช่วยเธอขึ้นมาได้ทันท่วงทีมีมือถือตกลงไปพร้อมตัวเอง
โอ้ ครับ
จมหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่เอาชีวิตกลับมาได้ดีที่สุดเลยนะคะ
อืม แต่ท้ายที่สุดก็คือชีวิตการเป็นพลเมืองเนาะ มันก็ควรจะปลอดภัยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
แต่เอาเป็นว่า
นะฮะ <chuckles>
งดการยืนบนฝาท่อไปเลยดีกว่า
เออ เอาเป็นว่าดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะเนาะ ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
ค่ะ